ตุ๋นขาหมูจะทำต้มแซ่บค่ะ ต้มแซ่บมันคือยังไงต้มแบบไหนก็ได้ขอให้มันแซ่บแซ่บ น้ำตาลพริกป่น มะนาวบีบลงไป น้ำปลา อันนี้ก็ เอาน้ำต้มที่มันบ่ฮ้อนนะพี่น้อง น้ำต้มขาหมูของเราที่มันบ่ฮ้อนเนี่ย โอ้ โอ้ อันนี้ขาหมูนะ ขาหมู ล้น นี่เราก็จะปรุงน้ำตาล น้ำมะนาว พริก น้ำปลา ชีใบเลื่อยต้นหอม ใส่ตามสะดวก โอ้ย ล้น กินขาหมู กินคอลลาเจนนะ ขาหมูแซ่บๆ กินมื้อละอย่างพอ มากินข้าวกับปาลีดาเด้อ กินให้ดูได้บ่น้อนี่เนาะ โอ้แซ่บหลาย จะกินมันจะเปื่อยพอจะกินให้ดูได้ไหมเนี่ย พอได้อยู่พี่น้อง ตอนต้มแล้วก็ต้ม ข่าตะไคร้ใบมะกรูด หัวหอม แค่นั้นนะ ก็ตุ๋นไปเรื่อยๆมันเปื่อย มันเปื่อย ปาริดาใส่นั่นด้วยฮะ ซุปหมูก้อนไปก้อนหนึ่งโอ้โห โอ้ยว่าแล้วกินยากมากเลย กินให้ดูไม่ได้อะ เนาะหมูทั้งขาเลยนะ กินให้ดูไม่สะดวกเลย ไม่สะดวกเลย กินจังไดเนาะ มันต้องไม่กินออก สื่อเนาะ โอ้มันหล่นนั่นแหละ โอ้ ส้มมะเขือพี่น้อง กินให้ดูมากไม่ได้ได้ไหม คนหญิง กินเกะกะกินบ่งามอยู่ เฮ้ไปกันใหญ่ได้เนี่ย บ่ อย่าสำลักพริกเยอะ ปาริดาถึงไม่เอาหน้าออกกล้องนะ <laughs> กินเกะกะโพด <laughs> ได้แซ่บอยู่เด้พี่น้อง แซ่บอยู่เด้อ แซ่บหลายเลย โอ๊ย เผ็ด โอ้ย ม่วงบ่ทันได้ปอกดอก ให้ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อ กินบ่ถนัดพี่น้อง เจอกันคลิปหน้านะคะ Thanks so much, my friend. Thanks for your support. <clears throat> See you next video. Have a nice day. Bye bye, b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 ye bye.